สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้า ไปนึ่งปลาเนาะสินึ่งไปนึ่งปลาคอ นึ่งปลาช่อนกับปลาสลิดเนาะพี่น้อง ไปนึ่ง นึ่งสิกิน ตอนเช้ากับบ่เช้าเด้อค่ะ เขาง่ายประมาณสิบโมงเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งปลาตำแจ่วจ้าพี่น้องจ้า นี่นะคะเนาะ นึ่งปลาตำแจ่ว เดี๋ยวขอปิดฝาก็ได้พี่น้องเด้อ เปิดให้พี่น้องเบิ่ง ตำแจ่ว ตำแจ่วพริกดิบค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพริกขั่วแล้วเนาะพริกขี้หนูกับพริก กะเหรี่ยงปนกันเนาะค่อยสิตำแจ่ว แล้วก็สินึ่งข้าวเหนียวใหม่ด้วยพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวเหนียวใหม่นำค่ะพี่น้อง ก็สิตำแจ่วเนาะ นี่ข้าวเหนียวไปแช่น้ำไว้พี่น้อง ไปแช่แบบเร่งด่วนเด้อพี่น้องเด้อ ไปต้มน้ำร้อนแช่เนาะได้สองชั่วโมงแล้วเนาะพี่น้อง ข่อยสิเอาไปนึ่งบาทนี่ พี่น้องตำแจ่วสุกเอ้ยตำแจ่วเสร็จเรียบร้อย แจ่วพริกดิบเนาะค่ะ ใส่มะนาวหอมๆนี่มะนาวสวน เก็บมาจากต้น อื้อหือฉุนพี่น้องจ๋านี่ค่ะตำเรียบร้อยเนาะตำ เผ็ดๆเลยแหละพี่น้อง นึ่งปลากระสุกแล้วเนาะข่อยสิปิดแก๊สเลยเด้อพี่น้องบาดนี้ สุกแล้วเนาะ ปิดแก๊สไปเลยพี่น้องจ้ายังแต่นึ่งข้าวบาดนี้พี่น้อง ไปนึ่งข้าวเนาะบาดนี้เนาะพูด นึ่งข้าวบ่ทันบ่ทันอันเฮาก็สิเอาใส่หม้อนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิเอาใส่อันนี้เฮาก็สินึ่งเนาะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง นึ่งปลา ปลาคอหรือปลาช่อนเนาะค่ะ แล้วก็ปลาสลิดจ้ะพี่น้องจ้ามันก็แซ่บบ่ แล้วก็มีแก้วนี่แหละที่ตำเนาะพี่น้อง แก้ว แล้วก็มีปลาเนาะพี่มีผัก ผักก็มีถั่วหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็มีอ่าผักกาดขาว แล้วก็มีมะเขือเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยมะเขือ หนึ่งกินยามมื้อเช้านะคะ ก็มีข่อยกำลังนึ่งข้าวอยู่พี่น้อง เนาะนี่แหละ พี่น้องจ้า นึ่งปลาเนาะ อยากอันใดก็เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยตายแล้วมันบ่ได้กินดอกเนาะ กินให้ให้มันพอดำพอดีเนาะให้กินฟุ่มเฟือย กินพออยู่ได้พี่น้อง อยากหยังก็กิน ซื้อกินแต่พออันนี้เนาะซื้อกินแต่พอ อันนี้กินฟุ่มเฟือยหลายเฮาก็บ่มีเงินมีทองเนาะบ่คือคนรวยเขาเด้พี่น้อง คนรวยเขากินอีหยังก็ กินได้เนาะพี่น้องเฮาก็มีปูมีปลาก็กิน อันนี้ซ้ำคลิป คนจนเฮาเนาะคนจนเฮาก็กินจังซี่ล่ะ เออ กินหนึ่งปูหนึ่งปลาไปตำแจ่วไปพี่น้องจ้า อันละ แต่ว่าหนึ่งปูหนึ่งปลาเนี่ยคนจนคนรวยกินได้เบิดเนาะพี่น้อง <laughs> อันละ แต่คนจนเนี่ยสิบ่มีสิเอ่อคนจน เงินบ่หลายอาจสิบ่มีเงินกินแบบหรูๆหราๆเนาะค่ะ นี่แหละพี่น้องเฮาก็หา กินของที่เฮาหาได้เนาะพี่น้องเนาะ เออนั่นแหละ เดี๋ยวข้อยสิเอาข้าวให้เบิ่งพี่น้อง อ่าหนึ่งข้าวมาเรียบร้อยค่ะพี่น้องข้าวไหม้ ขาวจนพูนเนาะค่ะ ขาวเป็นตาแซ่บเด้พี่น้องเนาะ นะคะ เนาะจ้ะ ไปค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันแซ่บๆเนาะ มาเด้อจ้ะพี่น้องกินข้าวคลิปนี้ก็จะได้อำลาพาจากกันไปแล้วนะพี่น้องจ้า ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนลำลำรวยๆ นะคะ ไปแล้วค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ